ตอนนี้ผมอยู่บริเวณ ขุนวางนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นสวนทำสตรอเบอรี่นะฮะกับ ลูกท้อนี่นะครับ เห็นลิบๆ เป็นชาวเขานะครับ กำลังทำสวนสตรอเบอรี่อยู่ ครับบริเวณด้านล่าง ก็จะ นำ สตรอเบอรี่ มาจัดสวยๆนะฮะให้ชมกัน ครับ นี่นะ โอเคผมจะพาเดินขึ้นไปดู ลูกท้อนะครับลูกท้อ ตรงนี้เขาชื่อ ไร่ดอยผาแงม นะฮะ มีสามารถกางเต็นท์นะครับ พักผ่อนได้ด้วย บรรยากาศสุดยอดเนี่ยฮะเขากางเต็นท์นอนกัน นี่นะฮะลูกท้อนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน มาหลายรอบแล้วคือ เรามาเองเนี่ย เราจะไม่ค่อยทราบหรอกนะฮะว่า จุดไหนมีที่เที่ยวบ้างวันนี้มากับรถตู้นะครับ มาฟรีด้วยนะฮะก็ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขอกลับ เจ้าที่เจ้าทางแถวนี้หน่อยนะฮะ นี่ครับ มีเต็นท์อยู่เยอะมากเลย ธรรมชาตินะครับ หนุ่มๆสาวๆไม่ควรพลาดนะฮะ โอ้โห บรรยากาศดีครับตรงนี้ นู่นบ้านพักนะครับ แล้วก็หมอกกำลังลง โอ้โหสวนท้อนะฮะ สวยงามมาก นี่ครับลูกท้อ บรรยากาศสวยงามแทบไม่อยากจะไปไหนเลยนะฮะ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ ลูกท้อนะฮะ ดอกเต็มต้นเลย โอเคนะครับ นี่เป็น ดอกของลูกท้อนะฮะ บรรยากาศ ชาวเขากำลัง เก็บ ถือ กำจัดวัชพืชให้สตรอเบอรี่นะฮะ นะครับซากุระเมืองไทยนะฮะ บริเวณนี้เขาเรียก ผาซากุระขุนวางนะครับ บริเวณด้านในก็ ทำเป็นห้องน้ำสไตล์เก๋ไก๋เลย ไฮไลท์อยู่ที่นี่ครับ ดอกซากุระ